เก่งรอบด้านพระเอกดังได้เวลาปล่อยของ สวมมาดนักแข่งลงสนามอีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งพระเอกแดนมังกรที่มีความเก่งรอบด้านจริงๆค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อ นอกจากจะเก่งเรื่องการแสดงแล้ว ในหมู่แฟนคลับยังทราบกันดีด้วยว่า หวังอี้ป๋อมีความสามารถในด้านการแข่งรถด้วย หวังอี้ป๋อเป็นนักแข่งมืออาชีพ สังกัดทีม Yamaha Manly Touch Racing Team ภายใต้ชื่อ Tracer แปดสิบห้า โดยใช้รถ วาย ซี เอฟ อาร์ ทรี หมายเลข แปดสิบห้า และล่าสุด แปด พฤษภาคม แฟนๆ ก็ได้เห็นหวังอี้ป๋อในลุคนักแข่งรถอีกครั้ง โดยครั้งนี้หวังอี้ป๋อเลือกแข่งเป็น Audi อาร์ เอท แอล เอ็ม เอส จี ที โฟร์ และได้ลงสนามซ้อมวันนี้ โดยคาดว่าเจ้าตัวจะซ้อมทั้งวันก่อนถึงวันแข่งจริง โดยในอินสตาแกรมมีแฟนคลับทั่วทั้งเอเชีย รวมไปถึงแฟนคลับชาวไทย ได้โพสต์ภาพและข้อความให้กำลังใจหวังอี้ป๋อด้วยค่ะ